สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดกันถึงเรื่อง อโศก หลายคนบอกว่าอโศกคือถนนอโศกใช่ไหม ใช่ครับ วันนี้จะพูดกันถึงเรื่องถนนอโศก ที่เรียกว่าชื่อเต็มๆเขานะครับ อโศกมนตรีนะครับ ถนนอโศกมีเรื่องราวอะไร ทำไมถึงต้องสนใจ อันดับแรกเลยต้องบอกว่าเป็นทำเลที่ราคาที่ดินโคตรแพงนะ ตารางวาละเกิน หนึ่งล้านบาท และนะครับหลายวันก่อนหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มีข่าวคราวน่าตกใจนะครับ น่าสงสาร คือเอาง่ายว่าแม่งซวยอ่ะ <laughs> ผมกำลังจะพูดถึงโครงการแอชตันอโศกนะครับของอนันดานะครับ โครงการนี้ขออนุญาตก่อสร้างเสร็จเรียบร้อย ใบอนุญาตก่อสร้าง ใบอนุญาตสิ่งแวดล้อม ใบอนุญาตขึ้นอาคารสูงนะครับ ทุกอย่างพอได้หมด แล้วก็ขาย ก่อนขายมีปัญหาอยู่นิดนึง แต่ตอนหลังก็ให้ขายได้ ให้ใช้อาคารได้ แล้วก็มีปัญหากันจนหลายคน ก็รู้อยู่แล้วว่าคืออะไร ศาลปกครองสั่งให้เพิกถอน โครงการนี้มีปัญหา แต่ว่าไปหาทางแก้ไขกันนะครับ ก็คือจะต้องไป หาทางเปิดทางให้ไปเชื่อมกับถนนให้ได้นะครับ ถนนซอยที่มันแคบเปิดให้มันกว้าง โดยเนื้อหาสาระของปัญหาก็คือว่าเขาบอกว่าปัญหาคือไปเช่าที่ของการรถไฟนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการเช่าที่เสร็จเรียบร้อย ถือว่าเป็นการเชื่อมทาง ซึ่งทำให้สามารถสร้างอาคารสูงได้นะ ปรากฏว่าศาลบอกว่าไม่ใช่นะครับ ก็ต้องไปเปิดทาง อันนั้นก็ไปว่ากัน แต่วันนี้ผมจะพูดกันถึงว่าที่มาที่ไปนะครับของอโศกนะ วันนี้เราจะเล่าให้ฟังว่าอโศกนะฮะ ถนนที่มีราคาที่ดินแพงนะครับ มีตำนานยังไง อ่ะ วันนี้ไปดูกัน ข้อมูลวันนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับ ก็ขออนุญาตอ่านเลยแล้วกันนะครับ ก็เขาพาดหัวบทความไว้เลยว่า เปิดตำนานอโศกสุขุมวิท ทำเลผู้ดี อีลิท นะ คือทำเลผู้ดี อีลิท ก็คือชนชั้นสูงอะ ที่ดินวาละล้าน นะครับ เขาบอกว่านอกจากเรื่องความดัง ดังเรื่องรถติด <laughs> นะ รถโคตรติดนะ ถนนอโศก ผมนี่โคตรเบื่อเลย <laughs> ถ้ามาจากพระรามสี่ เลี้ยวขวาไป เอ็มโพเรียม เลี้ยวซ้ายไปทางพารากอน ตรงไปอโศก รถติดโคตร <laughs> นะ หรือถ้าจะมาจากทางรัชดา นะครับ แยกพระรามเก้า รัชดาตรงเข้ามา รถแม่งก็อย่างติดเลย เป็นเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงด้านรถติดอ่ะ งี้แล้วกันนะครับ ถนนอโศกมนตรีเนี่ยนะครับ หรือสุขุมวิทซอย ยี่สิบเอ็ด นะ เป็นถนนใจกลางเมืองกรุงเทพนะครับ อย่างเมื่อกี้สรุปไปแล้วนะครับ คือมีข่าวดังเรื่องแอชตันอโศกเนี่ยผมไม่พูดละ มาดูกันดีกว่าว่า อโศกนะถนนอโศกหรืออโศกมนตรีเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงถนนอโศกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นถนนที่มีความยาว หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะเป็นถนนที่สั้นจริงๆสมัยก่อนเรียกว่าซอยนะซอยอโศกถนนอโศกคือซอยสุขุมวิทยี่สิบเอ็ดคือถนนอโศกมนตรีแต่เป็นสุขุมวิทซอยยี่สิบเอ็ดนะครับจุดเริ่มต้นนะอยู่ที่แยกอโศกนะครับเป็นถนนกว้างสิบเลนซึ่งตัดกับถนนสุขุมวิท นะกับถนนรัชดาภิเษกทิศเหนือติดเขตวัฒนานะครับข้ามคลองแสนแสบไปก็สิ้นสุดอยู่ที่แยกอโศกเพชรบุรีนะครับตรงนี้ก็เป็นเป็นตึกของสิงห์เขานะแต่ก่อนเป็นสถานทูตญี่ปุ่นนะครับตรงนั้นติดอยู่แค่ตรงนั้นนะถนนสายนี้เป็นส่วนหนึ่งของวงแหวนชั้นในของรัชดาภิเษกนะครับ เดิมเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าซอยอโศกต่อมานะครับเปลี่ยนชื่อเป็นถนนอโศกมนตรีนะครับเมื่อวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเมื่อไม่นานนี้เองนะก็เกือบก็ยี่สิบปีละตามข้อเสนอของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมสวนั่นเองนะครับเพื่อเป็นเกียรติแก่พระอโศกมนตรีนะครับชื่อจริงท่านชื่อเรียมเสวตเสรณีนะครับเป็นข้าราชการในรัชกาลที่หกซึ่งนะครับท่านพระอโศกมนตรีเนี่ยนะครับได้อุทิศที่ดิน ร่วมกับเจ้าของที่ดินรายอื่นๆแล้วก็ได้ซื้อที่ดินเป็นตลาดเดิมแล้วมอบให้รัฐด้วยนะครับสถานที่สำคัญสำคัญบนถนนเส้นนี้นะครับก็มีอะไรบ้างโรงพยาบาลจักษุรัตนินนะมสวสารมิตรนะครับ โรงเรียนสาธิตประสานมิตร นะครับตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy <laughs> นะครับสมัยก่อนใครอยากเห็นพี่เบิร์ดต้องไปตึกนี้ <laughs> นะครับ แล้วก็อาคารสภาวิชาชีพบัญชีและก็สยามสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์แต่เดิมเนี่ยนะครับถนนอโศกมนตรีเนี่ยเรียกว่าทุ่งบางกะปิโอ้โห <laughs> เป็นทุ่งบางกะปินะแต่จริงๆตรงนั้นเขาเรียกแต่ก่อนผมอยู่แบงก์ ซี ไอ บี ไทยธนาคารมันจะมีสาขาอยู่นั้นเขาเรียกว่าสาขาบางกะปิ เฮ้ยผมก็งงเฮ้ยทำไมสาขานี้เรียกสาขาบางกะปินะคือตรงนั้นเขาเรียกว่ามันเป็นเขตบางกะปินะอ่าจริงๆงงๆอ่ะแต่เขาเรียกว่าทุ่งบางกะปินะมีขุนนางและคหบดีเข้ามาซื้อที่ดินแปลงใหญ่ๆเพื่อปลูกบ้านอยู่อาศัย สมัยนั้นเนี่ยนะครับราคาที่ดินถูกมากก็แน่นอนอยู่แล้ว <laughs> ยุคย้อนยุคไปโบราณก็ถูกอยู่แล้วแหละเพราะมันห่างไกลจากตัวเมืองนะครับผู้คนนิยมเดินทางมาที่อโศกด้วยทางเรือใช้คลองแสนแสบแล้วก็ต่อรถเจ๊กรถเจ๊กคือรถที่แบบเจ๊กเขายกอะนั่งข้างหลังแล้วเขาก็วิ่งถือเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะที่มันมีไม้ยกขึ้นมาเป็นคานอะนะหรือว่าเดินเอานะสมัยนั้นนะก็ที่มันถูกนะครับต่อมานะครับเมื่อโรงเรียนกุลสตรีวังหลังเปิดสอนในปี สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด นะครับปัจจุบันคือส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลศิริราชนะฮะมิสเอ็ดนาเซระโคนะฮะครูใหญ่ก็คิดย้ายโรงเรียนจากท่าน้ำวังหลังมายังทุ่งบางกะปินะโดยในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะท่านก็ซื้อที่ดินแปลงหนึ่งด้านเหนือติดคลองแสนแสบ ยี่สิบห้า ไร่ แมมโคก็ได้จ้างคนจีนเนี่ยนะครับเรียกว่าเจ๊ก ขุดที่ริมคลองนะยกเป็นร่องปลูกไม้ผลเป็นอาหารเลี้ยงนักเรียนก็ปลูกต้นมะพร้าวล้อมไว้สองร้อยต้น คือเหมือนกับดูแบบเขาเรียกว่าดูเหมือนเป็นโรงเรียนแบบอัตคัดเหลือเกินนะ <laughs> ซื้อที่มาปลูกผลไม้ปลูกผักเลี้ยงนักเรียนนะฮะแล้วก็ปลูกต้นไม้ล้อมไว้สองร้อยต้นแหม่มโคนะแหม่มโคเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนต่อมานะครับในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ได้สร้างอาคารเรียน หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ปัจจุบันคือโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยในซอยสุขุมวิทสิบเก้า ถือเป็นอาคารหลังแรกและเป็นการตัดซอยแรกในย่านสุขุมวิทคือที่มาที่ไปของโรงเรียนวัฒนานั่นเองเป็นโรงเรียนที่โคตรไฮโซพอกับมาแต่เลยนะเด็กวัฒนานี่นะครับก็คือแหม่มโคเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าผู้ให้กำเนิดโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยอยู่ที่ซอยสุขุมวิทสิบเก้านะครับต่อมานะครับในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ วันนี้ผมแบบเล่าเพลินๆฟังเพลินๆนะคลิปนี้ควรฟังก่อนนอน <laughs> นะหลับแน่นอนปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับอามัดอิบราฮิมนานานะครับต้นตระกูลนานาแน่นอนเลย แลนด์ลอร์ดในยุคต้นๆนะครับได้มอบที่ดินสามไร่ย่านอโศกให้กับสยามสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์สร้างเป็นอาคารหอประชุมแล้วก็ห้องสมุดออกแบบโดยเอ็ดเวิร์ดเฮลลี่นะฮะสถาปนิกชาวอังกฤษเปิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี่คือตำนานวิวัฒนาการของอโศกนะต่อมานะครับในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กลุ่มวสุวัฒน์นะตระกูลวสุวัฒน์นะครับเริ่มสร้างโรงถ่ายภาพยนตร์เสียงปากซอยอโศกเป็นอาคารคอนกรีตขนาดใหญ่นับเป็นโรงถ่ายภาพยนตร์เสียงสมบูรณ์แบบแห่งแรกของไทยตั้งชื่อว่าภาพยนตร์เสียงสีกรุงแต่ต้องยุติกิจการเพราะผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่สองต่อมานะครับในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อเปิดใช้ถนนสายใหม่เส้นใหม่เลยนะครับเชื่อมกรุงเทพกับสมุทรปราการก็คือถนนสุขุมวิทนั่นเองนะครับที่ริมถนนก็เกิดการพัฒนาเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยชั้นดีของผู้มีฐานะตระกูลใหญ่ๆก็มากันนะแล้วก็เกิดอาคารตึกแถวมีตลาดสดตรงปากซอยสุขุมวิท ยี่สิบเอ็ด หรืออโศกตอนนี้น่าจะยังอยู่นะตลาดตรงนั้นน่ะเกือบท้ายซอยมีวิทยาลัยครูประสานมิตรซึ่งปัจจุบันก็คือมสวประสานมิตรนั่นแหละแต่ก่อนเป็นวิทยาลัยครูนะพอปี สองพันห้าร้อยสาม เนี่ยนะครับก็มีการตัดถนนเพชรบุรีตัดใหม่พร้อมขยายถนนอโศกมนตรีเชื่อมต่อถนนสุขุมวิทกับถนนเพชรบุรีผู้มีดำริขยายถนนสุขุมวิทจากอโศกไปปากน้ำก็คือกรมลพบุรีราเมศพระโอรสในรัชกาลที่ห้าต้นราชกุลยุคนนะครับ นะคือเป็นคนที่ขยายถนนจากสุขุมวิทอโศกไปปากน้ำต่อมาก็มีการขุดคลองระบายน้ำจากแยกวิทยุนะไปโรงเรียนสตรีวังหลังนะครับดินที่ขุดขึ้นมาก็เอามาถมทำเป็นถนนให้รถวิ่งไปถึงโรงเรียนซึ่งเป็นแนวถนนสุขุมวิทในปัจจุบันจากนั้นเศรษฐกิจเริ่มขยายตัวชัดเจนเกิดการพัฒนาที่ดินครั้งใหญ่แล้วก็เริ่มมีการปลูกสร้างอาคารพาณิชย์ปลูกบ้านให้เช่าช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบ เนี่ยเริ่มเริ่มเข้ามายุคนี้แล้วนะ สองพันห้าร้อยสิบ อยู่แต่ผมยังไม่เกิดได้สร้างสะพานข้ามคลองแสนแสบเชื่อมถนนเพชรบุรีกับถนนสุขุมวิทโอ้ถนนคลองเส้นนั้น <laughs> แถวคลองแสนแสบจะมีถนนอยู่สมัยก่อนผมจำได้ผมหัดขับรถรถติดอยู่ตรงนั้นนี่โคตรเสียวเลยแล้วสมัยก่อนมันเป็นรถแบบ ใช้เกียร์เขาเรียกเกียร์มือเกียร์กระปุก ไม่ต้องเลี้ยงคลัตช์อะ <laughs> ผมจำได้เลยของของแสนแสบถนนตรงนี้แหละ คือเป็นเขาเรียกว่าสะพานที่ทำให้ผมเครียดมากยุคนั้น <laughs> อ่ะต่อมา พอหลังจากนั้นนะฮะเกิดสงครามเวียดนามนะทหารอเมริกันก็มาเช่าห้องพักบริเวณถนนสุขุมวิท จนเกิดสถานบริการและสถานบันเทิงนะเช่นซอยคาวบอยต้นถนนอโศกกลายเป็นแหล่งสินค้าเพื่อทหารต่างชาติรวมทั้งมีแกลเลอรี่ศิลปะด้วยโอ้ตอนนี้ซอยคาวบอยกลายเป็นเอ่อซอยโลกีไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าผมก็ไม่เคยไปนะ อันนี้แหละคือที่มาที่ไปของซอยคาวบอยนะคือทหารอเมริกันน่ะมาเช่าห้องพักอยู่แถวนี้อ่านะหลังจากนั้นก็มีการตัดถนนรัชดาภิเษกนะเชื่อมถนนอโศกช่วงถนนสุขุมวิทกับถนนสุนทรโกษานะครับความยาวประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรก็คือแถวพระรามสี่นั่นแหละตรงไอ้เนี่ยศูนย์ประชุมแห่งชาติอะนะเปิดใช้เมื่อ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นถนนวงแหวนเชื่อมต่อทำเลชั้นในกรุงเทพยิ่งทำให้ถนนอโศกสะดวกยิ่งขึ้นจนเกิดภัตตาคารซีฟู้ดขนาดใหญ่ตรงสี่แยกอโศกจากนั้นอาคารตึกแถวก็ถูกสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ อาคารซีฟู้ดขนาดใหญ่เป็นยังไงผมนึกภาพไม่ออกจำไม่ได้เคยมีด้วยเหรอวะตรงนั้นนะต่อมานะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีบริษัทข้ามชาตินะทยอยเข้ามาตั้งสำนักงานใหญ่คอนโดโรงแรมห้างสรรพสินค้าเช่นโครงการอโศกทาวเวอร์อาคารชิโนไทยอาคารโอเชียนทาวเวอร์สองอาคาร จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่นะครับแล้วพอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งหลายโครงการที่กำลังก่อสร้างต้องหยุดชะงักพอเศรษฐกิจฟื้นตัวหลายโครงการก็เปลี่ยนมาเป็นคอนโดแทนต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับรถไฟฟ้า บี ที เอส เปิดใช้บริการถนนอโศกยิ่งคึกคักเพราะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้ากับรถไฟฟ้าใต้ดินหรือ เอ็ม อาร์ ที แล้วอโศกเนี่ยก็มีรถไฟฟ้าผ่านสองสถานีก็คือสถานีสุขุมวิทแล้วก็สถานีเพชรบุรีพอสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็เกิดศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด แห่งแรกขึ้นมาศูนย์การค้านี้เกิดจากการที่บริษัทแลนด์เฮาส์เช่าที่ดินแปลงนี้นะครับระยะยาวจากตระกูลหวังหลีไม่ได้ซื้อนะครับเป็นการเช่าเพื่อทำห้างสรรพสินค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับทำให้ทำเลย่านนี้คึกคักขึ้นมานะครับเป็นจุดตัดของถนนผู้ดี นะมีสถานีรถไฟฟ้าสองสายพาดผ่านมีปริมาณผู้โดยสารรถไฟฟ้าต่อวันมีจำนวนมากจะเป็นรองก็แค่สถานีสยามเท่านั้นนี่คือที่มาที่ไปของอโศกแล้วก็ กลายมาเป็นเรื่องราวข่าวคราวที่เรียกได้ว่าสั่นสะเทือนวงการอสังหาริมทรัพย์นะว่าหลายๆที่จะมีปัญหาแบบนี้หรือเปล่าผมก็ไม่ได้ติดตามอะไรลึกซึ้งมากแต่รู้แต่ว่ามีปัญหาทางเข้าออกนะผมก็ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวผิดแต่ว่าผมเครียดไปอ่านนะใครอยากรู้เรื่องราวไปหาอ่านดูไปฟังช่อง YouTube คนอื่นที่เขาอธิบายแล้วกันผมเกลียดอธิบายนะครับสรุปสุดท้ายนี่คือที่มาที่ไปของถนนอโศกฟังแล้วเพลินๆเนี่ย <laughs> ก็แต่ถ้าพูดถึงเรื่องแอชตันอโศกเนี่ยจะบอกว่าต้องระมัดระวังในการตรวจสอบอันนี้ผมบอกได้เลยว่ายากคุณจะไประมัดระวังไงขออนุญาตผ่านทุกอย่างแล้ว ให้ขายได้แล้วอะแบงก์ก็ให้กู้ได้แล้วอะคือพูดง่ายคือซวย <laughs> นะซวยเอางี้แล้วกันจะจบยังไงก็ติดตามกันมาแล้วกันนะครับนะว่าแอชตันอโศกจะจบยังไงแต่เท่าที่รู้คือนี่คือที่มาที่ไปของถนนอโศกหรือเรียกว่าอโศกมนตรีสุขุมวิทซอยยี่สิบเอ็ดนะก็จบเพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ